ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ครับผม
ใช่ชอบมาก
29 มีนาถึง 3 เมษายนงานชื่อว่า
ใช่ Bird and Butterfly Fest 2016 นะคะ ที่ Central Plaza รัตนาธิเบศร์เรียกว่าเป็นมหัศจรรย์สัตว์ปีกนะคะ ตื่นตากับผีเสื้อกว่า 3,000 ตัว
ครับ
พร้อมนกสายพันธุ์ที่หาชมยากที่ศูนย์การค้า Central Plaza รัตนาธิเบศร์
นี่
วันนี้มีผีเสื้อที่หายากอยู่ทางด้านนี้ครับ
ผีเสื้ออยู่ในตู้แต่วันนี้นกมาด้วยมาเต็มสตูดิโอเลยเราจะคุยกับใครครับธัญ
นี่
โห
ญา
คุยกับคุณ อู๊ดคุณอู๊ดนะคะ
คุณอู๊ดสวัสดีครับ
พี่อู๊ดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อู๊ดแนะนำเลยดีกว่านี
มาตัวแรก
่ รุ่นไหนยังไงฮะ
ตัวนี้ครับเป็นCrested Caracara
ครับ
ค่ะ
แปลว่าเป็นกลุ่มคาราคาร่าครับ
ครับ
เป็นกลุ่มนกนักล่าชนิดหนึ่ง
ครับ
ครับตัวนี้เป็นนกที่เชื่องครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นนกที่นิสัยดีมักจะวิ่งด้วยวิ่ง
ครับ
วิ่งเหรอคะเหรอ
ด้วยเดินด้วย
อันนี้ทำอะไรได้บ้างครับวันนี้
วันนี้เอามาโชว์ให้ดูก่อนครับแล้วก็มาแนะนำสายพันธุ์ว่ามีสายพันธุ์ค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
ในวันจริงในงานเนี่ยน้องๆเด็กๆที่ไปเนี่ยก็สามารถเข้าไป
เล่นได้
ดูได้ใกล้ๆ
ได้ครับสามารถสัมผัสได้
ใช่ไหมฮะ
สัมผัสได
สามารถสัมผัสได้ด้วย
้
ใช่ครับ
แจ็คเชิญสัมผัสครับ
เขาไม่จิกใช่ไหมอะ
แต่เหรอครับโอ้
ตัวนี้ชอบให้ลูบหัวครับ
คะ
แล้วครับได้เลยครับ
เขาไม่รู้
น่ารักจังเลยลูก
อะไรนะ
อ่า
อีกสิเอาอีกกลัว
น่ารักจังเลยลูก
แต่ว่าได้ข่าวว่ากัดคนด้วย
ใจเย็นครับ ว่าแต่ผมอยากรู้ตัวนี้เหมือนไปปิดตาเขาคืออะไรครับ
คืออะไรคะ
นี่พี่วู้ดดี้ดู
อันนี้เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งครับที่เอาไว้เวลาเดินทาง
นี่ ปิดตา
ครับ
ค่ะ
เพราะนกพวกนี้เราไม่ใส่กรงครับแล้วก็จะยืนคอนมาแบบนี้เลย
ครับ
อืม
ใช้สำหรับพวกเหยี่ยวและอินทรีครับ
ครับ
ทำไมต้องปิดอะคะ
อ๋อเหี่ยว
ให้เขาพักครับ
เวอร์
ให้พักสายตาเหรอ
นกตัวนี้คือ
โอ้โห
อันนี้เป็น
ผมว่าปิดตาดีกว่าไหมฮะ
อันนี้ชื่อ
African Crowned Eagle
ครับ ดูเหมือนกับว่ามองแจ็คแล้วอยากกินเนี่ย
เฮ้ยน่ารักนะ
เขาเรียกอินทรีมงกุฎปะคะ
อินทรีมงกุฎครับเป็นสายพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดในแอฟริกา
อืม
ครับ
ว้าวดุไหมคะ
มัน
ไม่ดุครับตัวนี้เชื่องมากครับ
ครับ
แจ็ค
แล้วลูบหัวได้ด้วยเหรอครับตัวนี้
เชื่องครับเชื่องจริงๆครับเชื่องจริงๆนกทุกตัวเชื่องหมดครับ
แจ็คเร็ว
เขานี่เขาตื่นตาอยู่
แจ็คอยากเล่นไหม
แจ็คเร็ว
ฮะ ผมชอบนกอยู่แล้ว
อยากจะเข้าไปจับไหมแจ็ค
ผมขอเป็นนกเอี้ยงแล้วกัน <laughs> อะไรผม
อะไรนะ ตัวต่อไปครับ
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 ดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็นมายืนข้างหน้านิดนึง ตัวนี้เป็น Bengal Eagle Owl
ครับ
ค่ะ
เป็นนกเขา
ครับ
ครับเป็นนกเขาเบงกอลตอนนี้เป็น
โอ้สวยมาก
นกตัวเดียวและตัวแรก
ครับ
ในประเทศไทย
ครับ
โอ้ยตัวเดียว
สายพันธุ์นี้นะครับมีตัวเดียวใน
ครับ
ดุไหมคะ
ประเทศไทย ไม่ดุครับเชื่อง
แจ็ค
แจ็คอีกแล้วแจ็คอีกแล้ว
แจ็คครับ แจ็คดูดิเห็นหน้าแจ็คจะเขาขี้เลยอะฮะ
เดี๋ยว
ดูสินี่ไงเรียบร้อยเลย
นี่คืออะไรเขาขี้เหรอโอ้โห
นี่ ตัวนี้สวยจริงๆ
ตาสวยมาก
สวย
สวย
ตา
เนาะ
มากครับ
สวยมากเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้ครับเป็นกลุ่ม Eagle Owl อีกสายพันธุ์หนึ่งเป็น
ครับ
Great Horned Owl
ครับ
เป็นนกเขาที่ทรงพลังที่สุด
อืม
ครับ
ในอเมริกา
ทรงพลังที่สุดในอเมริกา
อืม
ใช่ครับบางครั้งในธรรมชาติอาจจะจับนกนักล่าด้วยกัน
ครับ
ด้วยซ้ำไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ากินนกด้วย
กินนกด้วย
อืม
กินนกด้วย
ครับ แต่พวกนี้เป็นนกฟาร์มเชื่องมาก
ตัวนั้นแหละครับข้างหลัง
ข้างหลังสวยมากอ่ะ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเหยี่ยว
ครับเหยี่ยวนะฮะ
เป็น falcon
ตัวไหนคะ
ตัวนี้คือ falcon ครับเป็นเหยี่ยว
ตัวนี้อ๋อตัวเล็ก
เหยี่ยวโอ้
ตัวเล็กเนี่ยเหยี่ยว
แจ็คนี่คือเหยี่ยว
อันนี้จับได้
เป็น American Kestrel
ครับ
ครับ
แล้วมันจะโตกว่านี้ไหมคะ
ไม่ละครับ
แต่คือเหยี่ยวอะคะ
ตัวเท่านี้เลย อันนี้คือเหยี่ยวครับ
แล้วเขาทานอะไรอะคะ
เป็นอาหารแช่แข็ง เป็นพวกหนูพวกลูกเจี๊ยบแช่แข็ง
กินหนูและลูกเจี๊ยบ
อ๋อ ตัวเล็กแค่นี้เนี่ยนะ
อ๋อกินเหมือนกันหมดเลยครับ
โอ้โห
แวะไปหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมงาน Bird and Butterfly Fest 2016 ที่เซ็นทรัลพลาซ่ารัตนทิเบศเด็กๆต้องชอบแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไปกันทั้งบ้านเลยนะครับ 29 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ชั้นไหนนะ
ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร์นะคะไปกัน
แจ็คชอบ
ผีเสื้อ
เยอะ
ผีเสื้อไหม
ผมชอบผีเสื้อนี่ไง
ๆ มี 3,000 กว่าตัวเลยนะ ที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์กับผีเสื้อด้วยนกด้วยนะคะ พาเด็กๆไปดูกันเยอะๆต้องชอบแน่เลย
โอ้นี่อยากกลับบ้านหรือยังไงเนี่ย
อ๋อตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะไป
ขอบคุณที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
กับเรา
ครับพี่ๆครับ
เลยค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวั
ะขอบคุณ
ับ
สดีครับ
ค่ะกลับมาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย